ครับวันนี้ก็จะมารีวิวข้อสอบ MarlinsTest นะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบที่ลูกเรือ ทุกคนจะต้องสอบ ไม่ว่าจะแผนกไหนก็ตามก็ต้องสอบ test นี้เพื่อไปยืนยันตอนไปสมัครงานกับเอเจนซี่ที่เมืองไทย
Excuse me,
ซึ่ง ข้อสอบก็จะ
do you have a selection of vegetarian dishes?
แนวนี้นะ
Certainly, ma'am. Here's the menu.
คราวนี้จะเป็นบทสนทนา
All the dishes marked V are vegetarian.
มีคนพูด สองคนอะไรเงี้ยแล้วก็
And today's special is tomato and red pepper tart with a spicy cucumber salad.
มี คำถามถาม ส่วนสำเนียงน
Will the spicy salad blow my head off?
ี่ สำเนียงจะ ไม่ได้เป็น native speaker เสมอไปนะบางทีเขาจะเอา
No, I don't think so.
สำเนียง
But if it's a problem, we can give you a creamy coleslaw salad instead.
ของ ลูกเรือ จริงๆอะไรเงี้ย ก็จะเป็นยุโรปประเทศต่างๆนอร์เวย์อะไรก็ว่าไปใช่ไหมอิตาเลียนเดี๋ยวจะเป็นฝั่งเราก็พวกอิตาลีฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยอินโดอินเดียอย่างข้อแรกก็เป็น grammar ง่ายๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง preposition คำบุพบทอันนี้ก็ยังเป็น preposition อยู่ก็เหมือนโยงไปไวเหลือเกิน <laughs> พากไม่ทันอันนี้คราวนี้ก็เป็น present simple ธรรมดานะเป็น would like ใช่ไหมเป็น present simple cabin 1 512 would like อะไรก็ว่าไปส่วนข้อนี้จะเป็นเรื่อง tenses เรื่อง tense ง่ายๆเนี่ยเป็น to be เป็น to be บวกverb ing present continuous อันนี้เป็นเรียงประโยคให้ถูกต้อง ซึ่งประโยคก็ไม่ได้เป็นประโยคอะไรซับซ้อนง่ายๆ One of the guests was treated for his stroke นะก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรอ่ะคราวนี้เป็น question words เป็น present simple นะฮะ how many how much ง่ายๆ เรื่องที่เรียนกันมาแล้ว how many stateroom does the ship have อ่ะอันนี้เรียงประโยคให้ถูกต้องอ่ะนี่ตัวอย่างอ่ะคราวนี้ Are you enjoying the cruise so far ใช่ไหม Are you enjoying the cruise so far? How are you enjoying the cruise so far? So far? ต่อไปอันไหนไม่เข้าพวกอ่ะนะส่วนนี้ก็โยงประโยคคำศัพท์กับรูปภาพให้ตรงกัน เห็นไหมศัพท์ง่ายๆ mustache cocktail เงี้ย camera โอ้สบาย ส่วนข้อนี้ให้จับกลุ่ม ให้เอาคำศัพท์ที่ถูกต้องไปใส่ใน box ที่มันเป็นประเภทของมันอะไรเงี้ย มี purser มี nurse มี chef purser นี่ก็คือเหมือน front desk ในโรงแรมบ้านเรา แต่บนเรือเรียก purser อันนี้เป็นการอ่านตัวเลขง่ายๆ อ่านตัวเลขอ่านเวลาอะไรเงี้ย หลักหมื่นหลักแสน ส่วนข้อนี้ก็จะเป็นแบบเป็น text เลย ก็จะเป็นรวมนะ เป็นคำศัพท์บ้าง เป็น tense ง่ายๆ แล้วก็พวก preposition อะไรเงี้ย คำบุบท on is under อะไรเงี้ย ง่ายๆ แต่ข้อสอบจริงจะมี 50 ข้อหรือไงนะ ไม่ใช่เขามีแค่นี้นะ อันนี้มีตัวอย่างแค่10กว่าข้อ มีแค่ ของจริงจะมี 50 ข้อ แล้วก็ มีไม่มีเวลาด้วยนะจำกัด นะอันนี้มีผิดไป ไม่รู้ผิดข้อไหน ได้ 96% ถ้าชีวิตจริงได้คะแนนเท่านี้นะ โอ้โหสบายเลย 90 ขึ้นนี่หรูแล้ว บอกให้